โอ้นู่นรถเครื่องกันนู่นนะ
นั่น
นี่บอกบ้านไม้นะ
เรียก ตั้ง
เบื้องต้นน่าจะไฟฟ้าใช่ไหม
แต่ว่ามัน
โอ้โห
มันเบื้องต้นก็ต้องไปลงจากไฟฟ้าลัดวงจรไปก่อน
ครับ
เบื้องต้นนั่นนะ
อืมครับ
บ้านมันเก่าเป็นร้อยปีอะในบ้านนี้
อืม
ก็เหยียดเหยียดบอกรายละเอียดที่นี่ วันนี้ดักก้าก็ทราบว่ามันหลักฐานการเกิดอะ นู่นบ้านเก่า
อืม
ก็ดู ใต้โต๊ะมันจะมีมานู มานูบ้านเกลือนบ้านตามุนบ้านหยานู
เดี๋ยวก็บ้านอ่ะชื่อกัน
อืม
คือผมหลักที่ว่าแต่งงานในสังเกตเรื่องหลัก
ในในใน โลกูเกิลว่าในในตัว ปีดำไม่มานะ
ไม่ไม่อินนี่อยู่นี่
จะซื้อ
โอ้ป้าถือมันจะว้าวไหม
ไม่อันนี้ปืนจะมาก็
คุณแม่ง
อืม อืมอืม เจมกี่นาทีได้ กี่นาทีได้
เรา ไม่ถึงสิบนาที
ฮะ
ไม่ถึงสิบนาที
ไม่ถึงได้แบบที่
เราว่าบอกว่าแต่ว่ามัน
คือ ประมาณที่มาที่เราขึ้นเบิร์ดแล้วนี่
ขึ้นบนแล้ว
อืม
ตัวเล็กๆเล็กๆนั่นมันจะมุมนู่นเลยเลย
เออ นาทีที่แรกนะ ผมบอกว่างูแท้นะครับ
มุม มุมห้องน้ำสานู
เออ กับได้ครับผมมาเลย
ครับ
ครับเบืองกระเบืองแตกปลบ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 เดี๋ยว
มาถึงขึ้นเบิร์ดแล้วมันไม่ได้แล้ว
อืม
ก็ ขึ้นบนเลย
อยู่เลยกับผม
นั่นในเวลาเต็มๆพวกนี้ได้ลางรถออกกันนะ
ได้ดักรถออก
ลางรถยนต์ออก
โอ้โห
กันหนึ่งถึงกับยายรถกลางกลางกลางบ้านแต่นู่นแต่นี่แต่ว่ารถมันจะจอดอยู่ตกเจ็ดคัน
ครับ อื
รถใหญ่ๆพี่
ม
ก็เลยเอามาลากรถนี่ออก รถรถกระบะออกได้หนึ่งคัน
ครับ
รถกระบะกันนู่นน่ะลากออกได้ แต่ถ้าหมดใจสองคันนี่สวยไม่ได้
อืม
จะอยู่บ้าน
อ๋อไม่อยู่บ้าน
มันพอดีป้ารถไปตั้มอยู่ถึงไปคว้ารถอยู่แล้ว ป้ารถเราไปร่มอยู่ถึงไปคว้ารถอยู่ ก็ไปเด็กเจ้านู่นเด็กดีเจ็ดเลือนู่นไป ซึ่งก็ปลานี้ก็ลูกบ้าตัวปีเลยโน่นอยู่ ถ้ามันนั่งโน่นเลยร้อนเดี๋ยวว่าก้อยทิศมันอยู่อยู่ แต่เราก็บอกไม่ได้ว่าได้ยินมาเพื่อนแต่ว่ามันอยู่บ้านอยู่
ติดติดฟังไหนก่อนนะครับ
ที่ห้องหลางหน้าห้องน้ำนู้นซึ่งตัวนั้นปลักไว้มันอย่างไรเลยมันไม่ปลักไว้เลยนะยี่ตัวนั้น
ห้องหลัง
แต่ว่าองค์เก็บป้าแล้วองค์นั้น
อืม
องค์เก็บป้าคือป้าเลยป้านวมป้าเลยคือใต้ลังไว้เนี่ยองค์นั้นองค์เดียวเลย
อืม
องค์เก็บป้าเลยองค์นั้นคือเยือกไว้เลย
ก็เราเป็นใบไม้บ้านบ้านไม้ร่องจันเลยนะ เป็นเดินใต้อย่างเพื่อครับ
มันมันมันเป็นเป็นเรือนไทยเป็นไทยตุ้น
บ้านโบราณนี่
บ้านโบราณ
บ้านรุ่นไม่ได้โยนเป็นร้อยปีไอ้บ้านนี้
จับพิษอะไรบ้างครับ ในบ้าน
ก็ไล่ดิ้งไล่ดิ้งเครื่องเรือยนต์จำที่หน่วย ปืนแล้วก็พวกเครื่องใจแบบว่าก็ไล่ชิน
ครับ
ก็ก็
เครื่อง ช่วยก็อาจาง
อืม
ช่องเส้นปลา อาจางอาจางก็อยู่บึน
ครับ
อาจางก็อยู่บึนกูปลาเกลืองกลั้นปลาเกลืองกลั้นห้องเรือนปลาเกลือง
อืม แต่ว่า ไม่มีใครบาดบาดเจ็บเลยนะ
ไม่ไม่ไม่
ปกติโยนกี่คนนะพี่เตบ้าน
โยน ก็บึนเดินนี้สามคน
สามคนอ๋อ
พวกเมียอะไรก็ลูกกันอยู่ไอ้ลูกชายอยู่ข้างหลังคนหนึ่งเท่คนแต่มันเพิ่งมาอยู่เพิ่งดูร่างเลยก็เพิ่งมาอยู่
อืม ครับ โอ้ตั้งหลังเลยเนาะ มูลค่าตับสินนี่แต่ได้ได้อยู่
อืมก็ ก็กลั้นเลยเนาะ
ก็พอจ้างกันเป็นเซตเลยก็
ครับ
อืมแต่แต่อาจางนั้นก็ต้องทำเท่เลยต่างปลาอาจางแล้วก็อ่าไอ้ช่วยก็อาจางแต่แต่อาจางนั้นนะเกือบเท่เท่ขึ้นแล้วเจ้าบ่อปลาอาจางกับใจก็อาจางแล้วก็อาจางกันหลับ
ซึ่งอย่างคนหลังนะตับสินรถรถเครื่องกี่กันนะพี่
รถเครื่องท่องกัน
สองกัน ซึ่งข้างบนก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะนะ
เออเครื่องใจไฟฟ้าทั้งหมดอย่างอ่า โมงกาวร่องเตรียมรอนร่องไอ้ตู้เย็น
ครับ
แล้วปัดลมซ้ำมอเตอร์อยู่บนเครื่องลอยยนต์เท่น้อย
ครับ
เครื่องลอยยนต์เท่น้อยแล้วก็มีใบอนุญาตเป็นแล้วก็อนุญาตได้ก็ยุ่มเดินหมด
ครับ
ติดอยู่บนเรือนเป็น
เลยนกมันใต้นกไปกันเลย
โอ้ถูกอย่างเลย
นกตัวตาย
นกกี่ตัวนี่พี่
นกตายไปท่าม
ตายอย่างทรมานเลยมัน
สาม
ที่เป็นหนังเนี่ยหนังมองมันก็มีเสียงดัง
ครับ
เสียงดังแตกมันแป๊กแป๊กแป๊กแล้วก็เหม็นมันเป็นเหม็นมันก็ว่าเหม็นเหม็นพลาสติกสักอย่างหนึ่ง
อืม
กับปีหนังแลอยู่สักพักต้นรู้สักพักหนึ่งนะแต่หันไปแลหันไปแลที่เขามันดังกริกพอกริกซึ่งก็เริ่มเหม็นปวดหัวปวดหัวก็เส้นก็เลยขึ้นมานอนบนบ้าน
ครับ อืม อืม
นั้นไม่ถึงห้านาทีนั่นแหละ ก็เนี่ยมันอย่างมัน
ครับ
ก็มันแต่ว่าเดินออกมาจากมาจากตรงนั้นนะตรงนี้ไม่เหม็น
ครับ
นะมันเหม็นอยู่ตรงนั้นนะที่หนังอยู่
อ๋อตีตีหนักอ่าครับ
ค่ะแต่แค่นั้นแหละเออแล้วสัก สิบนาทีห้านาทีได้แล้วก็มีคนบอกว่าไฟไหม้
อืม
อ่า
พอไปไม้เราก็ลงมาดู
การลงมาดูเลยก็ไปเอาเราไปช่วยเขาลากรถออกมาลากรถตรงนี้ออกแล้วก็ไปช่วยน้องเขาแต่เอาอะไรออกไม่ได้มา
มันก็
นอกจากเอารถกระบะหนูลูกบ้าวไปลากออกมาให้เขา
ครับ ครับหลังจากที่ว่ารู้ว่าไฟไหม้แล้วกี่นาทีได้ที่ว่ามันมัน
ค่ะ มันหมดเลยประมาณสิบนาทีหมดเลยค่ะ
หมดเลย สิบนาที มันบานไม้กันเลยนะ
อ่า ค่ะเป็นบันไม้
บานเก่าใช่ไหมตรงนี้
บันเก่ากันแล้วก็มันไม้มันไม่ได้ไม้จุดเดียวมันมันจะเป็นช่องจุดมันอาจจะพี่ไม่แน่ใจว่าใช้มันไปช่องจุดเร็วแบบนั้น
ซึ่งก็แก๊สระเบิดด้วยใช่ไหม
แก้ระเบิดด้วยค่ะ
เราตอนนั้นเราตกใจมากไหม
ตกใจตกใจตกใจแต่ว่าเผื่อเล่นไม่ได้มันความร้อนมันไปที่นู่น
ครับ
ค่ะ
ก็คือมันติดแบบ
ค่ะมันติดขึ้นเลยมันมันมันไม่มีลมนะมันติดตรงมัน
ไฟนี่เลย ครับ
มันติดตรงนั้น